2 ล้านกว่า มีหมดอ่ะ อีโง่อีกะลีอีอะไรต่างๆสารพัด2 ล้าน แล้วไปโหวตว่าโหวตโนไม่เลือกใครอีก5 ล้าน แม้จาก20เนี่ยเราลบออกเสีย7เนี่ยมันเหลือแค่เท่าไหร่คะ13 ล้าน13 ล้านนี่ท่านเลือกเพื่อไทยหมด 100% เนี่ยนะคะ แสดงว่าคะแนนเพื่อไทยหายไป2 ล้านแล้วใช่ไหม แต่เราไม่เชื่อเราไม่ได้เชื่อว่าเขาได้ 100% ถูกไหมมันก็ต้องมีบุรีรัมย์เนี่ยไปเลือกภูมิใจไทย ต้องมีสุพรรณบุรีเนี่ยนะครับ ไปเลือกชาติไทย แล้วก็ต้องมีโคราชเนี่ยส่วนหนึ่งต้องเลือกชาติพัฒนา นะครับ และในขณะเดียวกัน เราเชื่อแน่ว่ายังมีหลายพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นของเพื่อไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นจาก13 ล้านคิดว่าเพื่อไทยตรงนี้คงเหลือประมาณสัก9 ล้าน เท่านั้นเอง และเราก็เห็นชัดเจนว่าจำนวนเขาหายไป เวลาเราเดินกันเนี่ย เมื่อตอนเราเริ่มต้น300,000ขอ300,000นั่นคือสโลแกนเขาเบื้องต้น300,000ขอ300,000สุดท้ายมันก็เกิด ไปอยู่ที่ราชดำเนินเดินครั้งแรก ได้ประมาณ500,000ต่อมาลุงกำนันใช้คำว่าคนไทยหัวใจเกินล้าน เราก็ได้เกินล้าน ต่อมาเราก็ได้6 ล้าน ต่อมาเราก็ได้10 ล้าน ให้เรานึกเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ เอาคะแนนครั้งสุดท้ายของเขาเนี่ย13 ล้านเรายกให้เขาเลย10 ล้าน ยกให้เขาเลย10 ล้านนะครับ แต่10 ล้านเนี่ยมันเป็นภาคบังคับ เพราะการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นคะแนน10 ล้านของเขาเนี่ยน่าจะเป็นคะแนน ceiling คือมันไม่มากไปกว่านี้แล้วเพราะมันเป็น compulsory แต่ของเราเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่เราเดินกัน10 ล้าน อันนั้นเป็น volunteer นะคะ ใช่ไหมคะ ถ้า volunteer 10 ล้าน คิดว่าถ้าเป็น compulsory จะเป็นเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมนะว่ามีคนที่เห็นด้วยกับมวลมหาประชาชนแต่ออกมาไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการเป็นบริษัทธุรกิจที่โดนกลัวกลั่นแกล้งเป็นบริษัทเป็นคนที่อยู่ในบริษัทที่เจ้านายเป็นเสื้อแดงไม่กล้าออกมา คนเหล่านี้ สมมุติว่าถ้าเป็นการเลือกตั้ง เปลี่ยนจาก volunteer เป็น compulsory มันน่าจะคูณ3นะครับ 10 ล้านเนี่ยมันน่าจะคูณ 3 ถ้าไม่คูณมากคูณ 2 ก็คือ 20 ล้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มโนหรือว่าจินตนาการไปเอง เพราะมันเห็นได้อย่างชัดเจนจากการรวมตัวของเรา เรารวมตัวกัน ครั้งสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดของเรานั่นคือ 10 ล้าน และเมื่อวันที่เราไปสักการะรัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 7 เราต้องการอยากจะแสดงให้เห็นว่า เราไม่ได้มากแค่จำนวนคน แต่เรามากจำนวนกลุ่มด้วย คือนอกจาก total number of people แล้ว เรายังต้องการ number of sectors ด้วย วันนั้นเราจึงออกยุทธศาสตร์ว่า ใครจะมาเดิน ให้มาแจ้งความจำนง แล้วก็เราจะให้ถือป้ายกัน แล้วก็แบ่งเป็นขบวน ทั้งหมดเนี่ยเราได้เกือบ100 sector แล้วเราก็เอาเกือบ100 sector นั้นมาแบ่งเป็น 7 ขบวน นะคะ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เสรีอยู่ขบวนที่ 5 นะคะ ขบวนที่ 5 เนี่ยอยู่ตรงราชเทวียังไม่ข้ามเพชรบุรี เปิดดูมือถือเนี่ย ปองบอกว่าขณะนี้ลุงกำนันได้สักการะรัชกาลที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือยังอยู่ราชเทวีไม่ข้ามเพชรบุรีเลย พอข้ามเพชรบุรีไปได้ยังไม่ข้ามทางรถไฟตรงธนาคารทหารไทยเก่านะคะ ดูปองก็บอกว่าบัดนี้ลุงกำนันสักการะรัชกาลที่ 7 เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณจะไปไหนต่อล่ะ เรายังไม่ถึงลานพระรูปที่จะไปทำพิธีเลย ลุงกำนันเสร็จรัชกาลที่ 7 ไปเรียบร้อยแล้วตรงนั้น เราก็กลับบ้าน แล้วพอลุงกำนันเลี้ยวกลับมา งูกลืนหางจริงๆ คือกลุ่มที่ 1 มาเจอกับกลุ่มที่ 5 ได้ ตรงแถวบริเวณถนนศรีอยุธยา นั่นคือจำนวนคนของเราที่ 1 เรามากทั้งจำนวนคน 2 เรามากทั้งจำนวน sector ของเสื้อแดงนะคะ ไปเลือกถนนอักษะนะคะ ถนนอักษะมีความยาว 4 กิโลจุด8 4.8 กิโล มาเต็มยังไงก็ไม่เกินจำนวน 50,000 คน ในพื้นที่นั้น เขาอ้างว่าเขาจะเอามาเป็น 500,000 ตอนนั้นก็ได้ 20,000 กว่าคนเท่านั้นเอง ถ้าเขาจะได้แสนขึ้นไปเนี่ย คนนั่งฟังต้องไปแช่ในคูข้างๆถนนด้วย จนตลอดแนวถึงจะได้ แล้วเขาพยายามจะต่อสู้กับเรานะคะในแง่จำนวน เขาซ้อมที่อยุธยา เขาซ้อมที่โคราชเขาซ้อมที่สุพรรณเขาซ้อมที่ชลบุรีนะครับเขาซ้อมที่อุตรดิตถ์เขาซ้อมหลายที่ ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ได้เรือนหมื่นเขาไม่เคยได้เรือนแสน ขณะที่ของเรานั้นเมื่อไหร่ที่เป่านกหวีดเป็นเรือนล้านทุกรอบ นอกจากนั้น ของเขายกได้แค่ป้ายสถานที่ นะครับนปช.ชลบุรีนปช.ศรีสะเกษนปช.โคราชก็ได้แค่นั้น เขาไม่เคยได้อะไรมากไปกว่าพื้นที่ ของเราพื้นที่เราก็ได้ศรีสะเกษโคราชสุโขทัยอะไรก็ว่ากันไป แต่เราได้ sector ด้วย ธรรมศาสตร์พิวัตร จุฬารักชาตินะครับลูกช้างรักชาตินั่นคือพวกเชียงใหม่พ่อขุนนี่คือพวกมหาวิทยาลัยนอกจากนั้นนี่คือชาวนานะครับนี่คือรัฐวิสาหกิจนะครับนี่คือนู่นนี่นั่นนั่นเรามี sector เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าชัยชนะของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ total number แต่มันเป็น total sector ด้วย ที่เข้ามา นี่คือสิ่งที่เห็นภาพอย่างชัดเจน เอาล่ะได้เล่าภาพตรงนี้เห็นแล้วว่าเราใกล้จะชนะแล้ว ในวันศุกร์นี้รอฟังแผนของคุณสุรชัย นะครับ เพราะว่าคุณสุรชัยแกก็มารยาทดีโดยที่พยายามเชิญทุกฝ่าย แล้วบัดนี้คนที่ปฏิเสธอย่างชัดเจนคือรัฐบาล และนปช.ปฏิเสธไปแล้ว เขาจะไม่ต้องปฏิเสธ เพราะอะไร เพราะเขาประกาศไม่ยอมรับคุณสุรชัย เมื่อเขาประกาศไม่ยอมรับคุณสุรชัยสุรชัยเชิญไปประชุมถ้าเขาไปมันก็